โหนี่ แฟนบีออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ปิดประตูนี่นะ ช่วงฤดูเห็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเห็ดแชมปิญองเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ ปะ อันตรายตรงนี้ มีคนเขาพาหมามาเดิน เดี๋ยวจะ เวลาที่หมาเขาเห็นกันเขาก็จะแบบว่าวิ่งเข้าไปนะคะ บางทีเดี๋ยวกัดกันเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาไปเร็วๆมา วิ่งเลย วันนี้นะคะก็จะมีแสงแดดนะ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีเมฆแล้วก็แสงแดดนะคะ ถ้าเกิดว่าพยากรณ์ว่ามีเมฆแล้วก็แสงแดดนะส่วนใหญ่จะไปทางเมฆนะเพื่อนๆ แดดไม่ค่อยมีนะคะ แต่วันนี้เขาบอกว่ามันมีแสงแดดนะคะ มันก็จะมีแสงแดด <laughs> ปกตินะคะ เวลาที่แฟนของบีทำอะไรก็ช่างนะ แกก็จะเป็นคนเรียบร้อยนะทำเสร็จเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เรายังไม่เก็บก็เพราะว่า เหตุผลของเราก็คือว่าเดี๋ยวแฟนนะคะ จะปรับปรุงตรงนี้นะคะ ตรงขอบๆที่แกตัดต้นไม้ออกอะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวแกจะทำ เขาเรียกอะไรที่ปลูกผักให้บีนะคะ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้อากาศที่บ้านเรานะคะก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เวลาที่อากาศดีๆนะคะ มีแสงแดด มันก็จะเหมาะแก่การออกไปทำงานข้างนอก บีกับโทนี่นะคะก็ออกมาข้างนอกด้วยนะ มารับแสงแดดค่ะ เวลาที่เรามานั่งตากแดดนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นค่ะเพื่อนๆ ถึงอากาศนะมันจะหนาวนะคะ บางทีนะถ้ามันติดลบ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีแสงแดด เราก็จะมีความรู้สึกนะคะว่ามันอบอุ่น วันนี้แฟนของบีก็นัดกันกับลูกน้องนะคะ ที่จะมาทำแปลงผักค่ะ งานที่จะทำวันนี้มันเป็นงานที่ไม่สามารถจะทำคนเดียวได้นะคะจำเป็นที่จะต้องจ้างคนมาช่วย แฟนของบีนะคะเขาก็จะทำแปลงผักให้บี แปลงผักอันนี้บีไม่ได้เรียกร้องนะเพื่อนๆ ในความคิดของบีนะคะ บีก็คิดว่าจะทำแบบง่ายๆเนาะ ก็คือว่าแค่กั้นนะคะ ไม่ให้โทนี่เขาเข้าไปขี้ หลังจากนั้นเราก็ปลูกผักค่ะ แต่แฟนของบีอ่ะเพื่อนๆไม่ได้นะคะ จะต้องแบบว่าทำอะไรนี่จะต้องทำให้มันดีนะคะ วันนี้แฟนของบีเขาก็จะตัดต้นไม้นะคะลงมา แล้วต้นไม้อะค่ะ มันก็มีขนาดที่สูงแล้วก็ยาวมากๆ ซึ่งว่าถ้าตัดลงมาแล้วมันจะต้องมีคนจับนะคะ เพราะว่าถ้ามันล้มลงมาแล้วมันไปโดนหลังคาบ้านนี่มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แฟนของบีก็เลยจะต้องจ้างคนนะคะมาช่วยจับ แล้วก็วันนี้ก็จะให้เขามาขุดหลุมด้วยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาต้นไม้นะคะที่เราตัดนะคะ ออกมาเอามาใช้ประโยชน์ค่ะ เอาไปทำหลักแล้วก็จะเอาไปทำที่กั้นค่ะ ส่วนต้นไม้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ถ้ามันมีขนาดเล็กเราก็จะเอาไปทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีขนาดใหญ่เราก็จะตัดไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทำเชื้อเพลิงให้ความร้อนของไฮซุง เวลาที่โทนี่จะเข้าบ้านบีก็จะต้องเช็ดขาแล้วก็เช็ดท้องให้เขาทุกครั้ง ช่วงนี้หิมะมันก็เริ่มละลายแล้วก็ฝนตกค่ะ ดินแล้วก็ถนนนะก็ค่อนข้างที่จะเลอะเวลาที่เขาออกข้างนอก อีกอย่างหนึ่งเราเลี้ยงน้องเขาไว้ในบ้านนะคะ เวลาที่เขาจะขึ้นโซฟาหรือว่าเดินในบ้านอย่างเงี้ย มันก็จะได้ไม่สกปรกค่ะ แฟนของบีอะค่ะ เขาชอบซื้อไวน์นะคะ มาให้บีชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง เวลาที่แกไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าแกไปทำงานนะคะ แกก็จะซื้อไวน์ใหม่ๆแปลกๆนะคะ ติดมือมาด้วยตลอด แล้วก็จะเอามาชิมกันสองคนนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง บีนะคะเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆ แต่ว่าบีอะเคยบอกกับแฟนว่าบีอยากดื่มไวน์นะคะ เพื่อสุขภาพ บีเคยได้ยินเขาพูดว่าให้ดื่มไวน์วันละ1แก้วจะทำให้สุขภาพดี บีก็เลยนะคะ อยากจะลองทำดู ตอนนี้บีก็จะมาทำอาหารเย็นให้แฟน เมนูของบีวันนี้นะคะ ก็คือกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทย บีก็จะตักข้าวนะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็ไปอุ่นด้วยไมโครเวฟ พอข้าวของเรานะคะร้อน กุ้งของเราก็สุกพอดี ฝรั่งส่วนใหญ่นะคะ เขาก็ไม่ค่อยชอบกินปลากับกินกุ้งค่ะ เพราะเขาบอกว่ากลิ่นมันแรง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็แกะยากด้วยนะ อย่างแฟนของบีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะกินกุ้ง ถ้าเป็นกุ้งต้ม แกก็จะไม่ค่อยกินค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันก็จะรุนแรง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งทอดแบบนี้นะคะ ให้มันมีกลิ่นไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ทอดแห้งๆ อย่างนี้นะคะ แกก็กินค่ะ บีก็จะเอากุ้งลงไปทอดให้มันเกือบสุกค่ะ หลังจากนั้นบีก็จะเอากระเทียมสับลงไปทอด แล้วก็ผัดให้กลิ่นกระเทียมนะคะคลุกเคล้ากันกับกุ้งค่ะ แล้วบีก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยรสดี น้ำตาล แล้วก็เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แล้วบีก็จะใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ ให้มันเป็นน้ำซอส เพื่อที่จะราดกุ้งค่ะ แล้วก็ราดข้าวด้วยนิดหน่อย ข้าวของเราอ่ะก็จะได้ไม่แห้งเกินไป ตอนนี้กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยของบีก็เสร็จแล้ว และข้าวที่บีอุ่นไว้ในไมโครเวฟก็ร้อนพอดี บีก็จะหั่นแตงกวาเพื่อที่จะเอาจัดจานให้สวยงาม เวลาที่บีจะเสิร์ฟอาหารนะคะ บีก็มานั่งคิดว่าหน้าตาของอาหารนี่มันก็สำคัญ ถ้ารสชาติอร่อยแล้วก็หน้าตาสวยงาม มันก็จะเพิ่มอรรถรสในการกินค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตากุ้งทอดกระเทียมพริกไทยของบี น่ากินไหม บีก็ต้องขอเอาอาหารจานเดียวนะไปเสิร์ฟคุณสามีก่อน ส่วนตัวบีนะคะก็มีเมนูในใจ คือวันนี้เราไม่อยากกินกุ้งทอดกระเทียม แต่เรานะคะมีข้าวคั่วที่เราอะทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีกุ้งกับหมูนะคะ ที่เหลือจากการทำบาร์บีคิว วันนี้บีก็เลยจะมาทำลาบหมูนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งด้วย ส่วนตัวนะเป็นคนที่ชอบกินผักเยอะๆ วันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะทำลาบนะคะ เพื่อที่จะกินกับผักค่ะ ผักของเราก็ยังมีเหลืออยู่เยอะเลยที่เรานะคะทำบาร์บีคิวกินเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บีกับแฟนนะคะก็จะเป็นคนที่ไม่ทิ้งของนะคะ เรายังมีของเหลืออยู่ในตู้เย็นเราก็จะเก็บทำกินไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางทีนะในหัวบีบีก็ไม่มีเมนูค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเมนูใหม่ๆนะคะ ที่จะแนะนำก็เขียนเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ใต้คลิปวิดีโอ นี่แหละค่ะชีวิตคนอยู่เมืองนอก อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง มันไม่สามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปปากซอยนะคะ แล้วก็ไปซื้อได้นะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางทีอ่ะการทำอาหารที่เมืองนอกเนาะเครื่องมันก็อาจจะไม่ครบนะคะ เหมือนกับที่เมืองไทย มีอะไรเราก็ใส่ๆไปค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนบีขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็ทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen.
Sis.